เออแต่อยู่แต่ทำไมเป็นสามข้อวะ
แต่
แต่
เนี่ยปลาเนี่ยเขาปล่อยไว้ตวงเนี่ยอากาศ
แล้ว
ปล่อยไปตัวหนึ่ง
นะ
ใช่
หมายถึงว่าเขา
ก็ตกได้ก็ปล่อย
โดดได้แล้วแล้วปล่อยไป เหลือตัวผู้ที่ว่ายังไม่โดน เนี่ยดูอีคอกนี้พอเราย้ำไปย้ำมามันแตก ดูเกียร์เนี่ย
ตอนแรกมีสองตอนนี้มีสามนะ เป็นท้อ
อุ้ย
อืมเดี๋ยวชน
กัดไม่โดน
กัดกัดแล้ว
กัดใต้น้ำ
เออ
กัดใต้น้ำ
เออ
จม
อืม
ม้วนเลยอ่ะ
เหมือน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 
ดันทิ้งนะ
ดันจบหนีเฉย
อุ้ย
อืมอืมอืมดันไปนะ อืม นั่นไง
อ๋อ
โอ้ย
มีอารมณ์
ไหนแล้วคะ
ลงจนได้
เบ็ดเปิด เอาหัวเยอะ นี่มันรวมกันแล้วเนี่ย รวมกันหมดเลย
ตามหาลูกไม่เจอยังยังไม่ดุ
เออมันตก
ไม่โดดอีก อือหือมันโดน มันไม่โดนคือวัดอะไรลูก วัดได้ไงแล้วมันไม่โดน เผื่อมันซ้ำชาร์จสองรอบสองไง ว่าดิ เผื่อมันตามมาซ้ำรอบสองวัดทำไมเราเสียของมันกลับไม่โดน
เบรกไว้
ไม่ใช่เลยเหรอ โอ้ยโอ้ โอ้ย โอ้ โอ้โห
มา
โอ้
เบาๆนะ
สวย สวยสวยสวยบิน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 นั่น มา มาโอ้โหสีสวยมาก โอ้ จนได้
จนได้
โอ้ยแล้วเมื่อกี้วัดแบบเหมือนไม่ได้วัด กะละเมื่อกี้บอกมามาอย่างนี้โดนแน่อืม มาค่ะโอ้ยได้แท้แล้วได้แท้สมใจแล้ว นี่ค่ะ
แล้วมันดาวขึ้นได้
นี่ ปลาคอกเขื่อนกระเสียวนะคะ
โอ้หลุดพอดี
สีสวยเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยสวยสีสวยมาก ค่ะ นี่ปลาคอกเขื่อนกระเสียวนะคะอืม ลายสวยเลยค่ะเขียว กัดกบกระโดดแทงเกิลนะคะ ไปได้ไหม
ไปอยู่
ไปได้ไหม
ให้มันออกไปเอง
นี่ไงลูกมัน
อืมลูกมาเลย
โอ้
ไม่โดนไม่โดน
ย
ไม่โดนไม่โดนเห็นนี่ เหยื่อ
มันดันมันดันไปยังไงนั่นวะ เหยื่อกระเด็นไปเลย
ไม่โดนไปเดินไปข้างๆ
นี่ตัวเมีย
อืม
ตัวใหญ่เลยป่ะ
เป็นห่วง
ตัวนี้ใหญ่
กระเพื่อมกระเพื่อม
เนี่ย เนี่ย
เนี่ยตัวเล็ก
โอ้อะไรวะ
ตัวเนี้ยตัวเล็ก
ส่งขนาดนี้
เห็นปากเลยตัวเนี้ยเล็กไม่ใหญ่อะเนี่ยตัวผู้
ตกตัวอืม
ขึ้นแล้ว
เนี่ย เนี่ยเนี่ยไม่โดน
อืมเนี่ยตบเนี่ยตบ
อันนี้ไม่โดนเห็นแล้วไม่โดน
ปิดไป
โอ้โห ยังไม่อยู่
เมื่อกี้สอง
เล่าให้ลูกกับเมียฟัง
เฮ้ยเมื่อกี้กัดอะไรไปรู้ตัวหน่อยเดียวแรงดีหมายแข็งแข็ง ดิ้นหน้าดูเลยตัว
นี่โอ้ยทำไมไม่อยู่ ทำไมไม่อยู่วะ
เนี่ยตัวใหญ่
เมียตัวเมีย โอ้ย เห็นหลังเลยอ่ะหูใหญ่อะเนี่ยเมื่อกี้
อะไรวะกัดนี่มันจะโดน
มา โอ้ ดอกนี้แหละโอ้ อื้อหือ ซ้ำดิ
ตัวเล็กอีกนะ
ตัวเล็กกัด
โดนแล้วหลุดอีก
<laughs> สงสัยจะแค้นใจ ยังข้องใจ
กัดบ่อยๆเถอะ
นั่นนั่นนั่นจิบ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  ตุ้ม ซ้ำซ้ำใจซ้ำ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  หมุนเร็วไปปะ จิบน้ำนี่ใส่เลยอะ โอ้โหมึงยิงหมดอีกแล้วกู มุมเดิมเลย ไอตัวที่ว่ามันแต่ลากมาแล้วมันหลุด
นี่แหละตัวนี้แหละ
หลุดแล้วก็นี่ใช่ไหม นี่ค่ะ ปลา ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะคะ ได้มาอีกหนึ่งตัวแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
สวิงด้วยสวิงด้วย
ไม่หลุดหรอก ตีกูออก ไม่หยุดหรอก
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เด็กหรอก
สวิง
เอ้า
ยัง
เนี่ยเนี่ยเข้าใจเลยเนี่ยเนี่ย
ระวังระวัง
อยู่บอกว่าหลุด
มานี่หันมานี่หันมานี่ดิ
อือ เออ
ไว้ยกไว้
เดี๋ยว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  ปลาปลามาป่ะ โอ้โหไม่ใหญ่เท่าไหร่โอ้โห
แรงดีเว้ย
แรงดีมาก
อืม
เนี่ยเรามันเข้าใต้เรือทำแบบนี้
นั่นนะ โดนแล้วได้ผมโดนแล้ว
เนี่ยเวลามันเข้าใต้เรือทำแบบนี้โน้มคันลงไป
อ่ะ โดนแล้วผมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถือถือถือได้
เดี๋ยวแกล้งโดนบอกพี่ไก่เลย
ถือถือได้
ยกใส่ได้เดินกลับบ้านมา
ตัวก็ไม่ใหญ่มากแต่แรงดีมากมุดอย่างเดียวเลย
คัน
มุดอย่างเดียวเลยนี่
สงสัยได้เดินกลับบ้านโอ้โห
งัดด้วยคันไซโกะมาสเตอร์สไนเปอร์โปรค่ะเวทสิบยี่สิบค่ะ ตัวที่สามของวันเลยค่ะ
โดนปลาปลาอีกแล้ว
มีปลาป่านะจ๊ะ
ใจดีไม่เยอะ
แทงเกิลนะคะ ตัวเดิมเลยนะคะ วันนี้ใช้ตัวนี้ทั้งวันเลยแต้มที่สามของวันละ ปลาป่าค่ะตัวนี้ปลาป่า เยี่ยมค่ะ
จับจิก
สวยงาม